อ่า สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DreamTeamTV นะครับ อ่า วันนี้ผมจะพาไปรีวิวเกม Cookie Run นะครับ อันนี้คือ new project ของผมนะครับ ซึ่งตอนนี้ LINE Rangers ก็ยัง cast ไม่จบนะครับ LINE Rangers จะมีสักประมาณสิบตอนพอนะครับ ผมไม่ไหวเหมือนกัน เพราะช่วงนี้ก็ติดเรียนนะครับ โอเคนะครับ ผมจะพามารีวิวกันเลยนะครับ อ่า วันนี้นะครับ ผมก็ จะใช้ตัวนี้นะครับ อ่า เพชรของผมนะครับ ซึ่งยังไม่ได้อัพเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เพชรผม ส่วนตัวคุกกี้นะครับ เต็ม เต็มที่นะครับ สมบัติผม นั่นแหละ บวกห้าเอง ม้านางตึ๊ดของผมครับ บวกห้านะครับ ส่วนไอเนี่ย อะไรครับเค้กนะครับ ไม่ได้บวกเลยนะครับ ถ้ากากอะด่าเลยนะครับ ไม่เป็นไร ไม่ว่าเลยนะครับ อ่า โอเค อันนี้จะเอาเป็นว่าขอเป็น episode สองนะครับ ตอนใช้ของเอาจริงอะไรพวกนี้ครับ episode ไม่ไม่ใช่ episode สองไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดพูดผิด ขอใหม่ขอใหม่ คือ part แรกนะครับ ขอ warm warm ก่อน มันยังไม่เอาจริงนะครับ เออโอเค มา part แรกลุยกันเลย เดี๋ยว part สองนะครับ ก็จะมาลุย episode หนึ่งก่อน ยังไม่ไปลุย episode สองนะครับ สำหรับจุ๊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 บนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ออกมาแล้วยิงออกมายิงออกมา ยิงออกมาก็ไร้ผลนะครับ เพราะมันมีน้อยมากเพราะยังไม่ได้อัพเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้วันนี้ไม่มีไซมอนทีวีมานะครับ ช่วยไปติดตามชมเขาหน่อยนะครับ สามารถไปติดตามชมคุณไซมอนทีวีได้นะครับ เพราะว่าเขาคือซูเปอร์ฮีโร่ไม่ใช่แล้ว นะครับ เดี๋ยวโดนตัน เดี๋ยว stun เลย เดี๋ยว stun นะครับ เดี๋ยวคอยดู จะตาย เพราะว่ายังไม่ได้แบบ คือ Cookie Run ผมเล่นไม่ค่อยเก่ง นะครับ บอกได้เลย Cookie Run เล่นไม่เก่งนะครับ LINE Rangers นี่พอได้อยู่ พอได้ พอได้ เกมเศรษฐียิ่งแบบ ยิ่งแบบเขาเรียกว่าอะไร Buffalo Buffalo อยู่อะ แบบเล่นไม่เป็นเลยนะครับ แต่ว่าอยากเล่นกับเพื่อนนะครับ จริงๆ แบบ เวลาอยากเล่นออนไลน์ว่าชวนไซมอนชวนเพื่อนมาเล่นหน่อยนะไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ แบบ Buffalo มากจริงๆ ตัวผมแค่ A ตัว กัดคัดเองยังไม่แบบ A บวก S อะไรพวกนี้นะครับ แต่แม่ผมมีไป S แล้ว แม่ผมก็เล่นนะครับ แต่ผมขอไม่ให้ไลน์แม่นะครับ เพราะว่ามันเป็นไลน์ส่วนตัวนะครับผม ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับผม อ่า เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ตายนะครับ เท่มากมาสามล้านแล้ว โหดมาก เดี๋ยว พักเหนื่อยก่อน <laughs> พักเหนื่อยก่อนนะครับ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอเคต่อกัน ตึบตึบจ้ะ ปุจจะปุจจะ ตอนนี้นะครับ ไม่ตายเลยนะครับ เท่มาก อุ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบโถโอ้ยโอ้ยขอบใจมาก ขอบใจมาก ไอสัตว์เลี้ยงที่ สัตว์เลี้ยงที่ทรยศ ทรยศคุกกี้เชอรี่ เฮ้ย ไม่ใช่ละ นะครับ อ่า ตอนนี้นะผมไม่ได้เล่นแข่งกับใครนะ แบบเล่นแค่เก็บตังค์อย่างเดียวพอ เดี๋ยวเอาจริงค่อยว่ากัน เดี๋ยวอัพไอ้พวกม้านางตืดให้ให้เต็มก่อนนะครับ กับเค้กนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาให้เลเวลสามสิบเร็วๆ ถึงจะแบบเอาเอาแบบสักยี่สิบสี่ล้านอะไรพวกเนี้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เล่นยังไม่ถึงเลย มากสุดนะครับ เออเท่าไหร่วะ สิบสี่ล้านมั้ง ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ สิบห้าล้านมั้งไม่รู้เท่าไหร่ครับจำไม่ได้ ถ้าสมมติอ่ะใครอยากให้ผม add ไปนะครับ ทิ้ง ID LINE ไว้ตรงคอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมไป อ่านนะครับ ผมอ่านทุกวันอะ ไม่ต้องกลัว คอมเมนต์ผมอ่านทุกวัน ถ้าคุณทิ้ง ID LINE ไว้ผมก็จะ add นะครับ ผมก็จะ add ไว้ไปเลยนะครับ หรือว่าจะให้ผม เอา ID LINE ให้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมงั้นทิ้งไว้ตรง description ให้แล้วกันนะครับ อืม เฮ้ย เล่นถึงนี้แล้วเหรอวะ ไกลจัง ใส่พูดพูดมากจน เฮ้ย เพลินนะครับ ตอนนี้ยังไม่ ยังไม่เสียการทรงตัวเลยนะครับ เล่นนานมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายโชว์นะครับ อ้าว เฮ้ย ลืมเก็บ งอเทพมาก มาเทพ มาเทพ เก็บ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 โอ้โห หมดละ ตัวนี้นะครับ โหดสมควรนะครับ โหดพอสมควร กระตุก กระตุก อย่าตุก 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 อุ๊ย โถย นะครับ พลาดเอง พลาดเอง ไม่เป็นไร ไม่โทษตุก ไม่โทษตุก อย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่ง ขึ้นไปนะครับ ไม่ fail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  สิบล้านแล้วนะครับ เดี๋ยวคอยดู ตายสิบเอ็ดล้านเชื่อผม ไม่ก็ตายสิบล้าน เชื่อได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัว ตายสิบล้านไม่ก็สิบเอ็ดล้าน ดูอย่างนี้ โอ้ มาไกลเหมือนกันนะครับ เรา ไม่ตาย ไม่ตายแบบไกลๆหรอกนะครับ แบบนี้ เล่นอย่างนี้แป๊บเดียวก็ตายแล้ว นะครับ อุ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าตุกอย่าตุกโอ้โหโดนเลยสองที อย่าตุกอย่าตุกดีอย่าตุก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  ครับอันนี้ไม่ได้เล่นใน iPad นะครับ เล่นในเครื่องโทรศัพท์ ของตรู ตึบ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 กระดึบกระดึบเนาะเทมมากเทมมากโอ้โหมาแรงนะครับมาเร็วมาเร็ว มาเร็วนะครับตอนนี้ สิบเอ็ดล้านจะพ้นผ่านไปได้หรือไม่ติดตามชมกันนะครับอ้วนั่นแหละว่าแล้วสิบสองล้าน สิบสี่ล้านนะครับเออ ขอจะไม่โอ้อวดนะไม่คิดจะโอ้อวดนะครับสิบสี่ล้าน เขาพูดกันว่าน้ำจิ้มนะครับ อ่าไปอัพรับของครับ เออผมอยากถามอะไรหน่อยนะครับสำหรับคนที่รู้นะครับ กุญแจตรงนี้มันทำอะไรได้นะครับกุญแจรูปดาวเนี่ยเห็นไหม ผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะว่ามันทำอะไรได้นะครับถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับไอเนี่ยครับกุญแจเนี่ยรูปดาว สำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ